มาเลเซียนะคะก็จะเป็นประเทศร่วมก่อตั้งอาเซียนนะคะ โดยจะตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ และมาเลเซียนะคะจะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ก็คือมาเลเซียตะวันตกและมาเลเซียตะวันออกค่ะ โดยจะมีทะเลจีนใต้นะคะ เป็นเส้นขวางกั้นดินแดนอยู่นะคะ
ต่อไปนะคะ ดอกไม้ประจำชาติของมาเลเซียนะคะ ก็คือบูหงารายาค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือดอกชบาแดงค่ะ ต่อไปนะคะ สกุลเงินของมาเลเซียนะคะ ก็คือริงกิตค่ะหนึ่งริงกิตนะคะ เท่ากับ สิบเอ็ด บาทไทยค่ะ
สำหรับชาวมาเลเซียนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีศาสนาพุทธ คริสต์แล้วก็ฮินดูบ้างเป็นบางส่วนนะคะ โดยภาษาทางราชการนะคะก็จะเป็นใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็จีนค่ะ ภาษาประจำชาติของเขานะคะก็คือภาษามาลายูหรือว่าภาษามาเลนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปสำหรับลักษณะภูมิอากาศของประเทศมาเลเซียนะคะ มาเลเซียเนี่ยจะตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะคะ จึงมีสภาพภูมิอากาศที่ร้อนชื้นค่ะ แล้วก็ มีความคล้ายคลึงกับภาคใต้ของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ ภูมิประเทศของมาเลเซียนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นที่ราบชายฝั่งค่ะ ซึ่งค่อยๆชันขึ้นไปนะคะ เป็นทิวเขาและก็ภูเขาค่ะ
ต่อไปนะคะสถานที่เที่ยวสำคัญของมาเลเซียนะคะ ก็คือทวินทาวเวอร์ค่ะทวินทาวเวอร์นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตึกแฝดค่ะ ตึกแฝดนี้นะคะ ก็จะสูงกว่าตึกใบหยกของประเทศไทยบ้านเราค่ะ ทรัพยากรที่สำคัญของมาเลเซียนะคะ ก็จะมีป่าไม้และถ้าสำคัญนะคะ ก็จะมีดีบุกและก็น้ำมันปิโตรเลียมค่ะ ส่วนด้านผลของทางเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีข้าวแล้วก็จะเป็นยางพาราค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าประเทศมาเลเซียเนี่ยมีพื้นฐานที่ดีในด้านเศรษฐกิจแล้วก็อุตสาหกรรมอย่างไรบ้าง ถ้าอยากรู้เลยนะคะ ก็ไปกันเลยอ่ะเป็นเพราะว่าประเทศมาเลเซียเนี่ยเคยตกอยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษนะคะ แล้วก็จึงทำให้เป็นตลาดรองรับผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมค่ะ อย่างเช่น ยางพารา ดีบุก ปาล์มน้ำมันนะคะ จึงทำให้คนมาเลเซียเนี่ย มีความเจริญทางด้าน เทคโนโลยีและการศึกษาแบบตะวันตกค่ะ และก็คนมาเลเซียเนี่ยจะมีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
พื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจนะคะของประเทศมาเลเซียนะคะ พบว่ามีความสามารถสูงในด้านทางการค้าอุตสาหกรรมค่ะ เพราะว่ามีการยอมรับแล้วก็มีตลาดยอมรับค่ะ มีสิทธิพิเศษในด้านของการค้าระหว่างประเทศนะคะ เนื่องจากว่าประเทศอังกฤษนะคะ ได้ปูพื้นฐาน ไว้ก่อนแล้วค่ะ จึงทำให้นะคะภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาราชการค่ะ เนื่องจากว่าจะได้ติดต่อค้าขายระหว่างประเทศได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ การค้นพบแหล่งปิโตรเลียมในมาเลเซียนะคะทำให้มีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ และก็พึ่งพาตนเองได้มากขึ้นค่ะทำให้ชาวมาเลเซียส่วนหนึ่งนะคะ มีรายได้ที่เพิ่มสูงค่ะ รายได้ประชาชาติก็จะเพิ่มการพัฒนาก็จะเข้าสู่ประเทศสากลด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับปัจจุบันนะคะ ประเทศมาเลเซียเนี่ยก็จะมีความพร้อมอย่างสูงนะคะ ก็อย่างเช่น มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี การศึกษา และก็มีผู้นำที่ดีค่ะ แล้วก็มีความมั่นคงในรัฐบาลค่ะ จึงทำให้ประเทศมาเลเซียนี้นะคะ มีการพัฒนาที่ก้าวหน้าอย่าง ยิ่งขึ้นค่ะ
รูปปั้นนกอินทรีสัญลักษณ์โดดเด่นที่นักท่องเที่ยวทุกคนเห็นอาจจะต้องเดินทางมาด้วยเรือ มายังเกาะทางตอนเหนือของมาเลเซียที่ชายแดนติดกับจังหวัดสตูลของประเทศไทย ที่นี่คือลังกาวี สุสานแห่งนี้เชื่อกันว่าเป็นของนางมัสสุรี หญิงสาวผู้กำหนดชะตากรรมของเกาะลังกาวี ด้วยคำสาปแช่งราว สองร้อย ปีก่อน ตำนานนางมัสสุรีมีมากมายหลายสำนวน สำนวนหนึ่งเล่ากันว่า นางมัสสุรีเป็นบุตรีสาวไทยมุสลิมที่ย้ายไปอยู่กับลังกาวี เมื่อเติบโตมีความงามเป็นที่ต้องตามองของวันดารุต พระโอรสของสุลต่าน แต่มัสสุรีไม่เป็นที่โปรดปรานของพระมารดา เมื่อพระนางมัสสุรีคลอดพระโอรสได้เพียงสามวัน วันดารุตก็ต้องออกไปรบกับกองทัพสยาม จึงเป็นโอกาสให้พระมารดาได้ใส่ความเธอว่าคบชู้กับองครักษ์ ถูกนำไปประหารชีวิตด้วยกรีด แต่ความบริสุทธิ์ทำให้เลือดของพระนางที่ไหลออกมาเป็นสีขาว ก่อนสิ้นใจพระนางได้สาปแช่งให้ลังกาวีต้องประสบกับความถดถอยทุกข์ไปจนตายตลอดชั่วเจ็ดชั่วอายุคน เมื่อวันดารุตกลับมาพบว่านางอันเป็นที่รักต้องจากไป พระองค์จึงสละสิทธิ์ในราชบัลลังก์ และพระโอรสเดินทางไปภูเก็ตบ้านเกิดของพระนางมัสสุรีตั้งแต่นั้นมา
จนกระทั่งในปี สองห้าสี่สาม มีการค้นพบทายาทรุ่นที่เจ็ดของพระนางมัสสุรีที่จังหวัดภูเก็ต เธอคือสุรินทายาหยี ทางการมาเลย์ได้เชิญเธอมาที่เกาะลังกาวีเพื่อทำพิธีถอนคำสาป เพื่อให้ลังกาวีเนี่ยได้พบกับฟ้าใหม่เสียที หาดทรายแห่งนี้เคยมีเม็ดทรายสีดำสนิทไปทั่วชายหาด จนได้รับการตั้งชื่อว่า หาดทรายดำ หลายคนเชื่อว่านี่เป็นผลมาจากคำสาปแช่งของพระนางมัสสุรี หลังการถอนคำสาปเสร็จสิ้นแล้ว หาดทรายแห่งนี้ได้กลับมามีเม็ดทรายสีขาวขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ชาวลังกาวีส่วนหนึ่งเชื่อกันว่าช่วงเวลาแห่งคำสาปนั้นสิ้นลงแล้ว และกำลังเข้าสู่จุดเริ่มต้นแห่งการรุ่งเรืองของลังกาวี